ฉันจัดให้เอง แกมาสักหยอดได้ เฮ้ยฉันจะจริงเลยฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว อยู่นิ่งๆหน่อยเพื่อน ฉันพยายามอยู่ แต่มันควบคุมฉันเยอะ โอ้ยไททันทีวีแมนอ้าวไปทำฉันเจ็บนะรู้ไหมอ้าว เฮ้ย โอ้ย อะไร วะ มิ้นวะ โอ้ยไม่นี่นายต้องให้ฉันช่วยเป็นรอบที่40แล้วล่ะ ช่วยด้วย ฮะ อยู่ไหนวะ ฮะ วิ่งวิ่งวิ่งมาส่งกำลังเสริม ไปเลยกินยาหน่อยไหม โอ้ย ไม่สบายแล้วยังไม่กินยาอีก โอ้ย เยี่ยมไปเลย ไททันทีวีแมนช่วยด้วย โอ้ยเพื่อน ฮะ เดี๋ยวนะนี่มันกับดักนี่หว่า แกรู้มันเป็นกับดัก แล้วทำไมไม่หนีล่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยฉันจะช่วยเพื่อนรักฉัน แกเอ้ย ตายซะ ไอ้ เนี่ยโอ้ อะไรวะ โมซินิมาแม่ฉันเพิ่งใช้ใหม่นะเว้ยโอ้ สวกต่อเลยเหรอ ความอดทน ฮะ ไม่เข้าหมอควันนั่นวะ อยากจะ โอ้ เฮ้ย Skibidi skibidi โอ้ เย้ เอากันเลยไหม สวัสดี เยอะ นี่นะ นี่ เฮ้ยเป็นไงบ้างเฮ้ย รีบรับรีบรับรีบรับว้า เฮ้ย <coughs> ฮะ ได้เวลาทำลายล้าง หนีไป ฮะอะไรนะ <coughs> แก แวะ จัดเลยน้องสาว <coughs> เออฉันมาแล้ว จัดให้มันหน่อย ช่วยด้วยท่านจีแม่ เก่งมากเลยน้องสาว เออ รีบช่วยเขา ขอบคุณมากเลยนะครับ อะไรเนี่ย ในที่สุดเขาก็จะมาแล้วสินะ วิ่งวิ่ง เอออะไรเนี่ย โอ้ไม่ไม่โอ้พระเจ้า Skibidi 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 โอ้ เออฮ่าฮ่าพวกแกไม่มีทางเอาชนะฉันได้ ฮะ ฉันมาแล้วนี่แหละ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ นี่ นี่ เอาไอ้พวกนี้ได้รับการอัปเกรดไว้แล้วเหรอ นี่แน่ <coughs> เอาไอ้นี่เลย นี่แหละที่แกบอกว่าไฟอ่ะ ฮะ อะไรวะ หน่อยนะแก ตายนะ เออ นี่ไปเลย ถ้ามันมาอีกเรียกฉันได้เลยนะ ฉันไปแล้ว โอ้โห เออเยี่ยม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  super very easy เลย